ลุก น้องชาย ใบเตยสุธีวัน เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังพี่สาวพ้นเรือนจำ เปิดโพสต์ ลุกชาญวิทย์ น้องชาย ใบเตยสุธีวัน เคลื่อนไหวครั้งแรก หลังพี่สาวถูกปล่อยตัวชั่วคราวคดีแชร์ FOREX 3D ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกก็ถูกโลกออนไลน์จับตามองทันทีสำหรับลุกชาญวิทย์ทวีสิน น้องชายของนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันทวีสินหรือใบเตยอาสยาม หลังศาลให้ประกันตัวชั่วคราวก่อนจะเดินทางกลับบ้านในช่วงเย็นวานนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 66 โดยลุกเผยว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวที่ศาลให้พี่สาวได้มีโอกาสออกมาสู้คดีต่อข้างนอก ล่าสุดลุกน้องชายใบเตยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลเป็นครั้งแรก ด้วยการโพสต์ IG Story ต้อนรับพี่สาวกลับบ้านอย่างเป็นทางการ โดยในคลิปจะเห็นว่ามีลูกโป่งสีต่างๆ ถูกประดับอยู่ภายในบ้านพร้อมระบุแคปชั่นว่า Thank everyone for last night และขออนุญาตขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้มากๆนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ 19:53 น.ของคืนวันที่ 15 พฤศจิกายน 66 ลุกชาญวิทย์น้องชายได้นำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปรับพี่สาวออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลาง ซึ่งใบเตยที่นั่งอยู่ในรถก็ได้ยกมือไหว้กองทัพสื่อมวลชนที่ไปเฝ้ารอทำข่าวตลอดทางที่รถเคลื่อนตัวผ่าน อย่างไรก็ตามในส่วนของดีเจแมนสามีใบเตยนั้น ลุกชาญวิทย์เผยว่าตนขอดูท่าทีของคดีพี่สาวก่อน หากออกมาในทิศทางที่ดีก็จะขอดำเนินการในส่วนของดีเจแมนต่อทันที